ตาลุกวาวทั้งเมือง ผู้ว่าปูบอกเลขเด็ดชัดๆ งวดวันที่ 1 เมษายน พุทธศักราช 2564 สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน สำหรับช่วงบ่ายของวันเสาร์ที่ 20 มีนาคม 2564 วันพักผ่อนอากาศร้อนๆแบบนี้จัดไปอีกหนึ่งแนวทาง ที่ร้อนไม่แพ้อากาศ เพราะงวดก่อนคนดูข่าวซื้อตาม 19 เขาเฮลั่นกันทั้งจังหวัด และมาในวันนี้ก่อนออกจากโรงพยาบาลก็ขอใบ้เลขเด็ดชัดๆจัดไปจ้า ก็จากข่าวคราวล่าสุดเมื่อช่วงสายของเมื่อวานนี้ ซึ่งถือเป็นเรื่องน่ายินดีอีกเรื่อง ที่มีแถลงการณ์จากทางผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาคร ว่าได้หายป่วยจากโควิด-19 แล้ว และมีในตอนหนึ่งในแถลงการณ์ที่ผู้ว่าได้บอกว่า ส่วนตัวตนเองเป็นคนปฏิเสธเรื่องของการเล่นหวย แต่ในระหว่างที่รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลศิริราช ช่วงเวลาว่างๆก็ได้ดูทีวีตลอด และในข่าวก็เห็นคนแทงหวยกันเยอะ และมีหลายคนมากที่ในงวดล่าสุดเห็นข่าวผมจะออกจากโรงพยาบาลในวันที่ 19 มีนาคม แล้วไปซื้อหวย ซึ่งก็ออก 19 จริงๆ สาธุค่ะเพื่อนๆ ยังไงก็ต้องขอแสดงความยินดีกับเหล่าคนดวงดีทั้งหลายด้วย แต่ยังว่าค่ะของแบบนี้ก็ไม่แน่ไม่นอนและขึ้นอยู่กับความเชื่อของแต่ละบุคคล และแล้วก็มาถึงสิ่งที่พวกเรารอคอยกันแล้วค่ะ เพราะก่อนที่จะเสร็จสิ้นการแถลงการณ์ผู้ว่าก็ได้บอกเพิ่มเติมอีกว่าสำหรับงวดที่จะถึงนี้มีหลายคนมากที่มองว่าผมพักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลศิริราชนาน 82 วัน ชัดๆอีกครั้งค่ะ ผู้ว่าเผยว่าได้พักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลนานถึง 82 วัน ยังไม่จบค่ะเพื่อนๆ เพราะอีกชุดที่เขาตามกันก็จะเป็นจำนวนวันที่ผู้ว่าไม่รู้สึกตัวเลย ในระหว่างการรักษาตัว นั่นก็คือ 42 วัน รวมทั้งเลขทะเบียนรถประจำตำแหน่งของคณบดีคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล ที่ท่านนั่งไปส่งท่านผู้ว่าด้วยตัวเอง จนถึงจังหวัดสมุทรสาคร ซึ่งก็สวยๆชัดๆ ฮนกฮูก ฐฐาน 4620 เช่นเดิมค่ะ ตามตำรารวมเลขทะเบียนรถ ฮนกฮูก ฐฐานก็คือ 59 ดังนั้นถ้าชอบก็จัดไปอีกชุด 59 4620 สาธุค่ะ ยังไงเพื่อนๆก็ลองพิจารณากันดู ของแบบนี้ก็ไม่แน่ไม่นอน สำหรับใครที่ชอบก็จัดไปค่ะ ยังไงก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนสมหวังปังๆต้อนรับวันสงกรานต์กันนะคะ สาธุ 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 ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ป้าป๊ะด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ รวยๆเฮงๆนะคะ จุ๊บๆ